สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะกับ teacher นิดหน่อยนะคะอ่าเรามาทบทวนกันว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยอะไรไปบ้างนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยที่สิบสี่นะคะหน่วยชุมชนของเรานะคะหน่วยชุมชนของเรา สัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยที่สิบห้านะคะเรียนรู้เกี่ยวกับ อาชีพในฝันค่ะ อาชีพในฝันนะคะเดี๋ยวเรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยนี้กันค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ มีอะไรบ้าง เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งชื่ออาชีพต่างๆ สองการแต่งกายของแต่ละอาชีพ สามสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพ สี่เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพและห้าอาชีพของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อของอาชีพต่างๆชื่ออาชีพต่างๆนะคะวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูค่ะ อาชีพต่างๆนะคะที่เด็กๆรู้จักคือหนึ่งคุณครูคุณหมอ ตำรวจ พ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนาอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่ครูหน่อยนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างค่ะ อาชีพแรกนะคะ ชาวนานะคะหรือเกษตรกร farmer farmer นะคะชาวนานะคะภาษาจีนคือหนงหมินหนงหมินเด็กๆฝึกอ่านและพูดตามนะคะหนงหมินค่ะ ต่อไปอาชีพต่อไปนะคะ อาชีพต่อไปคืออาชีพคุณครูนะคะ teacher teacher นะคะอ่าเรามาฟังค่ะ
老师
เหล่าชื่อ
老师
เหล่าชื่อนะคะคือคุณครูนะคะต่อไปค่ะ อาชีพต่อไปคือ นางพยาบาล นางพยาบาลคือ nurse nurse อ่า nurse ว่ายังไงภาษาจีนคือ ฮูชี
护士
ฮูชีนะคะ อ่าเด็กๆฝึกอ่านฝึกพูดตามด้วยนะลูกนะ ต่อไปค่ะ อาชีพต่อไปคือ คุณหมอนะคะ คุณหมอ doctor doctor นะคะ doctor นะคะ คือคุณหมอนะคะ เรามาดูภาษาจีนพร้อมกันค่ะ
医生，
ยี่เชิง
医生。
ยี่เชิง ต่อไปค่ะ อ่า อาชีพ ตำรวจ police police นะคะ police นะคะ คือคุณตำรวจนะคะ
警察，
ชิงช้า
警察。
ชิงช้านะคะ อ่า ชิงช้าคือคุณตำรวจ ต่อไป อาชีพต่อไป คือทหารนะคะ soldier soldier นะคะ อ่า
士兵，
ชื่อปิ้ง
士。
ชื่อปิ้งนะคะ อ่า วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆ หลายอาชีพนะคะ อาจจะมีอาชีพหลายๆ อาชีพที่ครูหน่อยไม่ได้เอามาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วให้เด็กๆคิดไว้นะคะ ว่าเด็กๆอยากเป็นอาชีพอะไร อาชีพในฝันของเด็กๆคืออะไรนะคะ อ่า เรามาดูว่าคุณค่าพระวรสารในสัปดาห์นี้คืออะไรนะคะ คุณค่าพระวรสารในสัปดาห์นี้ก็คือความรักนะคะ ความกตัญญูรู้คุณนะคะ ความรักนะคะก็คือการที่เรารักในอาชีพของใครของคุณพ่อของคุณแม่หรือถ้าเราอยากมีอาชีพอะไรใช่ไหมคะ เราคิดฝันไว้นะคะ ว่าเราอยากเป็นอะไรเราก็จะรักแล้วก็อยากเป็นในอาชีพนั้นนะคะ ความกตัญญูรู้คุณก็คือการมีความรักความเมตตากตัญญูรู้คุณนะคะ ต่อผู้มีพระคุณของเรานั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้ครูหน่อยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆนะคะ ได้ทำหนึ่งหน้าค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันค่ะ อ่า แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทย ทักษะภาษาไทยเด็กๆเปิดพร้อมกับครูหน่อยเลยค่ะ อ่า เรามาดูกันนะคะ อ่า ก่อนที่เด็กๆจะเขียนนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามครูหน่อยก่อนนะคะ พออพอไม่เอกพ่อ มอแอแม่ไม่เอกแม่ คออุนอคุณ ชออาวอชาว นะคะ อ่า เด็กๆลองมาดูนะคะ คออาคาไม่โทค้า แม่ค้า ต่อไปคอรออัวครัว นะคะอันนี้ครัวต้องเอาอะไรมาเติมคะ พออพอไม่เอกพ่อ ครอรออัวครัว พ่อครัวนะคะต่อไป สออัวนอสวนสวนคือใครคะเอาชาวมาเติมชออาวอชาวสออัวนอสวนชาวสวนต่อไปค่ะอันนี้คือใครคะ คุณหมอก็เอาคำว่าคุณคออุนอคุณหอมออหมอคุณหมอมาเติมเด็กๆเอาคำเหล่านี้มาเติมและระบายสีให้สวยงามส่งงานมาให้ครูหน่อยดูด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะครูหน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย